ปีมากเฟี้ยวแบบสะใจมากเลย
happy อืม
ตอนนี้แบบโอ้ยุติธรรมมีจริงอ่ะ แล้วก็คือมันคลี่คลายทุกอย่างเลย แล้วก็โอเคมากเลย แล้วก็ มันยืดยาวมา2 ปี เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฟี้ยวไม่ได้เป็นคนฟ้องใช่ไหมแล้วพอถึงจุดที่แบบตัดสินแล้วอ่ะ เมื่อก่อนไม่เคยขึ้นศาลมาก่อนนะ นี่เพิ่งขึ้นศาลในครั้งแรกในชีวิตแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยความยุติธรรมมีจริงอ่ะ หนูก็เลยอิสระเลยคือทุกอย่างหนูกลายเป็นแบบว่าคนที่ถูกต้องแล้วก็ไม่มีอะไรที่เหมือนที่เขากล่าวหา แล้วก็กลายเป็นคนแบบ บริสุทธิ์อ่ะแล้วก็จบอย่างสวยงามเนี่ยหนู happy มากเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยค่ะ
เออคืออย่างกับพี่แฮกเองก็เคลียร์ใจอะไรทุกอย่างแล้วตอนนี้เคลียร์
กับแอคเองหนูไม่คุยอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นอดีตไปแล้วไงหนูไม่เคยที่จะหยิบโทรศัพท์หรือนู่นนี่นั่นเลยเพราะว่าเขาเป็นคนส่งทนายมาหาหนูเองใช่ไหมทุกอย่างหนูก็ให้ทนายคุยกันเองจบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ดีมากเลยมันโอเคมากเลยต่างคนต่างไป แต่ว่าก็มีบางข้อความที่เหมือนเขายังแยบมาอยู่อะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่อะไรอยู่แล้วเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นแค่อดีตอะแล้วก็มันก็มีแฟนคลับที่เข้าใจบางทีเขาก็ไป ว่ากลับต่ออะไรเงี้ยก็ใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนเราก็ตัดขาดไม่คุยไม่อะไรตั้งแต่ต้น
ตัดขาดแต่เหมือนเขาคงมีเยื่อใยยังมีมาหยอดคำในไอจีแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพิมพ์ไปว่าเฮ้ยต่างคนต่างไปเถอะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันตัดสินแล้วว่าใครแพ้ใครชนะอะไรเงี้ยไม่ต้องมานี้แล้วอะไรเงี้ยหนูว่ามันโอเคมันสบายใจกันไปแล้วเงี้ย
ถ้าเจอ
ดูเหมือนเราแบบเป็นคนเด็ดขาด
เออ
ไม่เด็ดขาดนะหนูรู้สึกหนูเป็นคนกระทำโดนกระทำมากกว่าถูกต้องไหมเป็นแบบว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าศาลตัดสินยุติธรรมมากๆเลย ดีมากเลยอ่ะ
ถ้าเจอคือสามารถพูดคุยหรือทักทายอะไรสมมุติแบบบังเอิญเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
หนูว่าถ้าเจอก็คงไม่พูดคุยไม่ทักทายดีกว่าเพราะว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูโดนกระทำมันเยอะมากแล้วก็ต่างคนต่างไปดีกว่าเพราะว่าในโลกนี้มีผู้ชายจังเยอะแยะมากมาย
เออ เออเหมือนเราแบบรู้สึกแค้นๆอยู่เนาะอะไรอย่างงี้
โอ้ยไม่แค้นเลย ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าสิ่งที่หนูโดนกระทำเนี่ยมันเขาไม่ได้สำคัญในชีวิตหนูแล้วไงหนูไม่ต้องมาคิดว่าหนูควรแค้นเขาหรือควรดีเขาเพราะเขาเป็นเหมือนเป็นทางผ่านหนูดีกว่าในชีวิตอะไรเงี้ยต่างคนต่างไปแล้วมันก็จบดีแล้วอะไรเงี้ยแม่หนูก็อโหสิกรรมให้เขาแล้ว แม่หนูไม่เคยต้องมาแบบอะไรอย่างนี้เลยก็ไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องอะไรต่างคนต่างไปดีแล้วที่จบกันตั้งแต่ตอนนู้นอะไรเงี้ยที่มีพระสงฆ์ค่ะจากคนไทยเนี่ยค่ะเห็นเขาบอกว่าอยู่แถวเขาคำชะโนดแต่ไม่รู้วัดไหนนะคะเขาบอกว่าเห็นหนูสร้างก็เลยเอาเพชรพญานาคมาให้ที่เป็นสีๆค่ะก็เลยหนูเลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยถ่ายรูปถ่ายติดเลย พอถ่ายติดเสร็จปุ๊บหนูก็เอารูปนั้นลงใน IG Instagram แล้วก็ Facebook คนก็ไปตีถูกประมาณที่คุยกับหนูนะ ประมาณ600-700กว่าคน ที่คุยใน Line in Office เนี่ยนะคะ หนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไงท่านแสดงปาฏิหาริย์แล้ว คือไม่ใช่ว่าจะให้เล่นเรื่องลอตเตอรี่นะไม่ใช่นะมันคือปาฏิหาริย์นะแล้วก็ล่าสุดนี้
เออ
งวดล่าสุดเลย หนูก็ตกแต่งขาของพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่109ประดับเป็นทองทองของคนเหนือนะคะไม่ใช่ทองแท้ทองอะไรนะทองฉลัวเขาเรียกงานฉลัวแล้วก็เอาไปแปะตรงขา ทีนี้หนูก็เอาลงรูป ก็คงมีเซียนลอตเตอรี่เซียนหวยอะไรเงี้ยมาตี92ทองเป็น9ขาเป็น2ออก92ล่าสุดที่เข้ามาคุยแล้วก็ร่วมบุญร่วมอะไรอะไรกับหนูเนี่ย หลายร้อยคนมากจนถึงทุกวันเนี่ยวันเนี่ยคนก็ทยอยมาแล้วก็ถ่ายรูปลอตเตอรี่มาโชว์เต็มเลยพี่ขอบคุณมากนู่นนี่แต่จริงๆแล้วอิมไม่ใช่เป็นเซียนลอตเตอรี่หรือเซียนหวยหรือเซียนอะไรเลยนะคืออิมคิดว่ามันเป็นปาฏิหาริย์มากกว่า
เชียร์หมวยเออ